กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกระต่ายเมฆตัวน้อยชื่อปุยเมฆ ปุยเมฆมีหูเป็นสายรุ้ง และชอบกระโดดข้ามภูเขามาร์ชเมลโล่ วันหนึ่ง ปุยเมฆอยากไปอาณาจักรเยลลี่ดรอปที่เต็มไปด้วยขนมหวาน เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรักปลาหมึกยักษ์สีรุ้ง ปลาหมึกยักษ์สีรุ้ง พับหนวดของมันเป็นจรวด แล้วพาปุยเมฆบินสูงขึ้นไป พวกเขาเดินทางข้ามแม่น้ำน้ำมะนาวที่ส่องประกาย และเห็นต้นไม้ช็อกโกแลตมากมาย ทันใดนั้น พวกเขาเห็นประตูใหญ่ของอาณาจักรเยลลี่ดรอป ประตูนั้นล็อกอยู่ด้วยกุญแจที่ทำจากชะเอมดำ ปุยเมฆกับปลาหมึกยักษ์ลงจอด พวกเขาพบกับเค้กกี้ เค้กกี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่ที่มีดวงตาเป็นลูกกวาด เค้กกี้หัวเราะคิกคัก แล้วบอกว่ากุญแจชะเอมดำซ่อนอยู่ในสวนเปปเปอร์มินต์ตรงโน้น ปุยเมฆกับปลาหมึกยักษ์รีบไปหามัน และเจอกุญแจที่แวววาว พวกเขานำกุญแจมาไขประตู อาณาจักรเปิดออกเผลอให้เห็นฝนโปรยปรายเป็นเกล็ดน้ำตาหลากสี ปุยเมฆดีใจมาก และเต้นรำกับเพื่อนๆในโลกขนมหวานที่มีแต่ความสุขนิรันดร์